สวัสดีครับวันนี้ ก็ได้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมมาให้ชมกันนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะของแม่พิมพ์ ยุคปลาย เป็น แม่พิมพ์ที่ สร้างใน สมัยรัชกาลที่ 4 และที่ 5 นะครับ องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่เราเห็นค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นการงอกของปูนที่มีลักษณะเป็นเส้น ตลอดจนผิวที่เป็น ผิวหางกระเบนนะครับ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มหรือเส้นแขนนะครับ ตามฐานก็เช่นเดียวกันนะครับตามขอบตามมุมก็มีปูนงอกขึ้นมา มีรอยปริรอยแยกนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะครับมีเว้ามีโค้ง ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติของพระที่อยู่ใน เจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตาวัดน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านข้างนะฮะเราจะเห็นร่องรอยของ การตัดด้วยมือนะฮะตามขอบมีรอยปริรอยแยก มีขี้กรุลงไปฝังติด ด้านในองค์พระก็นูนเด่นงดงามนะครับ หน้าอกก็งดงามนูนเด่นนะครับฐานสิงห์ เล็กคมนะฮะฐานล่างมีร่องรอยของ การยุบตัวเป็นแนวยาวแล้วก็หัวฐานด้านขวาตัดเฉียงนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ บ่งบอกว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ ด้านหลัง เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพผิวพรรณ มีสูงมีต่ำนะครับ น้ำหมึกตอนปั๊มใหม่ๆก็น่าจะเรียบร้อยดีนะฮะแต่ระหว่างการเก็บอาจจะเจอความชื้นบ้างจึงมีลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะฮะการตัดขอบค่อนข้างจะชิดนะฮะแต่ด้านบนเรายังพอมองเห็น เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ก็เป็นตัวยืนยันว่า พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง ด้านหลังกันนะครับ ภาพนี้จะสังเกตเห็นว่าผิวพรรณ มีการเซตตัวนะฮะ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว ส่วนพวกจุดดำทั้งหลาย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นมวลสารหรือจะเป็นขี้กรุนะครับ ภาพนี้ จะสังเกตเห็นว่าการงอกของปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ของตาวัดนะครับ ตามขอบตามมุมก็มีรอยปริรอยแยก มีลักษณะของปูนงอกขึ้นมานะครับ ผิวพรรณมีสูงมีต่ำ บริเวณด้านบนก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาตามขอบนะครับ ช่วงนี้จะมีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะบริเวณเส้นซุ้มด้านขวานะฮะ อันนี้เป็นลักษณะรอยแตกตามธรรมชาติ พวกนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทั้ง หางกระเบนทั้งเป็นเส้นนะครับ ภาพนี้เป็นฝั่งซ้ายนะฮะ ปูนที่งอกขึ้นมาในลักษณะเป็นเส้นแบบนี้เราก็เจอบ่อยนะฮะในพระ สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ เป็นลักษณะของการงอกของปูนที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ซอกแขนก็มีที่กุลงไปเกาะจับติด ผิวของแขนนะฮะ ก็มีการเซตตัวเนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ช่วงเส้นซุ้มก็เช่นเดียวกัน เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนสูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวานะฮะ จะเห็นว่าปลายฐานมีการตัดเฉียงนะครับ ผิวของฐาน มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะ ปลายฐานเชิดขึ้นเส้นสายเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะฮะ ผิวเป็นตะปุ่มตะปำสูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้เป็นฐานที่สองหรือฐานบัวนะครับมีความเป็นธรรมชาติของพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ภาพนี้เป็นวงแขน ผิวเป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะสูงสูงต่ำต่ำ ตรงหน้าท้องก็เช่นเดียวกันนะครับ บริเวณหน้าอกนะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างสูงนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของการแยกของเนื้อซึ่งเกิดจากธรรมชาตินะฮะ ซอกแขนก็มีกุลงไปเกาะจับติด พระเกศยาวออกไปไม่แน่ใจว่าทะลุซุ้มหรือเปล่านะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างชัดเจน เนื้อหาข้างนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ใบหน้าหรือพระพักตร์นะฮะ ก็มีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อน สูงสูงต่ำต่ำนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ สังเกตดูบริเวณนอกคูหานะฮะ เนื้อยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ชัดเจนนะครับ เจอผิวแบบนี้นะฮะก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถจะทำได้ ด้านใน ตรงพระนะฮะตรงพื้นคูหา ก็มีลักษณะ ปูนที่งอกออกมาเป็นเส้นนะครับ ซึ่งเกิดจาก ธรรมชาตินะฮะ และก็ไม่ได้มีแบบนี้องค์เดียวนะฮะ มีการงอกแบบเป็นเส้น มีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม สังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูง ซึ่งเป็นจุดที่เราต้อง มาสังเกตดูนะฮะ รอยแตกต่างๆ ทั้งเป็นหลุมและไม่เป็นหลุม ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติของ พระสมเด็จที่ทำด้วยปูนเปลือกหอย เส้นซุ้มฝั่งซ้าย ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกันนะครับ เส้นสายต่างๆ บนพื้นคูหา ก็มีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งเกิดจากกัดงอกของปูนนะครับ หลุมที่แตกออกมานะฮะก็มีขี้กุลงไปฝังติด สิ่งเหล่านี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะฮะ เพื่อที่จะ เป็นแนวทางในการศึกษาสะสม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ จดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของผลึกแคลไซต์ เนื้อส่วนนี้นะฮะจะมีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก หมึกเป็นสีน้ำเงินฟ้านะฮะ ด้วยความเก่า และก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ สีสัตว์ก็เลยเจือจางลงนะครับ พระองค์นี้ด้านหลังก็มีความเป็นธรรมชาติสูง ดูแล้วสบายใจสบายตานะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์นะฮะถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะ แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระทำด้วยปูนพลาสเตอร์ พระที่ทำด้วยเรซิน พระที่อายุไม่ถึงนะฮะ น้ำยาที่หยดลงไป ก็จะกระจายหายไปตามพื้นผิว ไม่เกาะเป็นเม็ดกลมนะครับ ตอนนี้ กำลังลงไปดูที่ หยดน้ำยาไว้นะฮะ ก็โอเคเลยนะฮะ น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิว แล้วก็ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆแสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้เรามาดู ด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูเส้นสายส่วนที่สูง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณฐานล่างสุดนะฮะซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างชัดเจนนะครับ ถัดขึ้นไปก็เป็นฐานสิงห์นะฮะเป็นหัวฐานด้านซ้าย เส้นสายก็มีความพลิ้วขยุกขยิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น หัวฐาน ด้านขวานะฮะ ถัดขึ้นไปก็เป็นฐานบัวนะครับ ฐานบัวหรือฐานที่สองนะฮะ ถัดขึ้นไปก็เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ แล้วก็เราจะเห็น เส้นชายจีวรอยู่ตรงนี้ แล้วก็หัวเข่าขวานะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะมีการเซตตัว ผิวมีสูงมีต่ำนะฮะเนื้อเป็นก้อนเป็นก้อน สิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่ธรรมชาติ สร้างสรรค์นะฮะ มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้ ตรงแขนก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติสูง ตลอดจนหน้าท้อง แล้วก็หน้าอกนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงตามหัวไหล่ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ พระพักตร์หรือใบหน้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น มีความงดงามคลาสสิกนะฮะเนื้อก็เป็นก้อนเป็นก้อน อันนี้เป็นลักษณะรอยแยกรอยแตกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าพระองค์นี้จะมีพระพักตร์รูปร่างสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหรือเปล่านะครับ สำหรับพระสมเด็จ องค์นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิกเส้นสายสมบูรณ์ในแบบฉบับ ของพระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ ใครพบใครเจอลักษณะแบบนี้ก็เก็บได้นะฮะ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ